อ๊ะอาย สกุณาพรไม่ทำให้แม่ๆผิดหวังค่ะสำหรับรายการบันเทิงไทยรัฐช่อง 32 ที่ผ่านมา แม่ๆจ๋าผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งอีหลาแน่สำหรับรายการบันเทิงไทยรัฐที่ผ่านมา เมื่อเวลาบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอ๊ะอาย สกุณาพรไม่ทำให้แม่ๆผิดหวังเลย เพราะว่าอีหลาฉลาดตอบคำถาม พี่ๆแม่พี่ๆพิธีกรทั้งสามท่านนะคะ ได้ถามหยังอีหลาตอบได้เบิด แล้วสุดเซอร์ไพรส์ในงานนี้นั่นก็คือ แฟนคลับ FC แม่ๆคนที่เคย support เคยติดตามให้กำลังใจน้องอ๊ะอายค่ะนำไปฮอดสตูดิโอเลยค่ะพี่น้องคะเพื่อมอบมาลัยพวงใหญ่ให้กับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร งานนี้ทำเอาสามพิธีกรสาวถึงกับอึ้งเลยค่ะว่า น้องอ๊ะอายทั้งเก่งทั้งน่ารัก ได้รับคำชมจากพี่ๆพิธีกรทั้งสามท่าน ว่าน้องอ๊ะอายเก่งจริงและก็น่ารักแฮงค่ะ แล้วสำหรับครั้งนี้นะคะ พิธีกรทั้งสามท่าน เพิ่นได้ถามน้องอ๊ะอายคำถามหนึ่งค่ะ ที่ทำให้แบบน้องตอบออกมาได้ถึงใจแฮงค่ะพี่น้อง พี่ๆพิธีกรถามว่า อีหลาถ้ามีสาวๆมาจีบพ่อจ๋านี่ อีหลาหวงบ่เพิ่นบอกว่าหวงคักค่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นหวงพ่อแล้วอีกคำถามที่พิธีกรเพิ่นถาม เป็นหยังจั่งบ่อยากให้พ่อจ๋ามีแฟนคำตอบนี่แหละค่ะพี่น้องคะที่ทำให้พิธีกรถึงกับอึ้งค่ะ เพิ่นบอกว่าน้องอ๊ะอายตอบว่า สาเหตุที่บ่อยากให้พ่อจ๋ามีแฟนย่านพ่อจ๋าไปฮักแฟนมากกว่าลูกพี่น้อง กลัวพ่อจ๋าไปสนใจมากกว่าลูกมึงดูพี่น้อง แล้วก็เป็นสีหน้าเศร้าๆพร้อมเด้อพี่น้อง ในขณะที่พี่พิธีกรเพิ่นถามว่าเกี่ยวกับเรื่องที่พ่อเพิ่นเป็นหยังคือบ่อยากให้พ่อเพิ่นมีแฟน แล้วน้องก็ตอบออกมาแบบน่ารักแฮงค่ะพี่น้องบ่อยากให้พ่อมีแฟนย่านพ่อไปฮักผู้สาวหลายกว่าเจ้าของค่ะ สาเหตุที่บ่อยากให้พ่อจ๋าซะพ่อเพิ่นหวงกระดอกกระแดค่ะ สาเหตุได้รับคำตอบออกมาแล้วนะคะว่าย่านพ่อไปฮักผู้สาวหลายกว่าเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ เรียกได้ว่าในการออกรายการของน้องอ๊ะอายในครั้งนี้ คือน้องมีความฉลาดแฮงมีความเก่ง มีความรอบรู้ในการเอาตัวรอดในคำถามของพีๆแต่ละคำคือถามอีหยังน้องก็ตอบได้เบิดค่ะพี่น้องพิธีกรถามคำน้องก็ตอบคำถือได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่มีความฉลาดในโต สามารถเอาโตรอดได้เป็นคำถามสดๆค่ะพี่น้อง คำถามที่บ่ได้เตรียมกันมาบ่ได้มีมุกมีเตรียมกันมา เพราะว่าพี่ๆเพิ่นถามสดๆหน้าเวทีน้องก็ตอบออกมาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะถือว่า ศิลปินการเป็นศิลปินการเป็นลูกพ่อจ๋าของน้องอ๊ะอาย บ่ทำให้พ่อจ๋าผิดหวังอีหลี สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะเพิ่นมีความฉลาดในโต มีความเลือดของพ่อจ๋าอยู่ในโตหลาย เก่งแฮงนะคะสำหรับ น้องอ๊ะอาย แล้วสำหรับใน คำถามอีกหนึ่งคำถามที่พิธีกรเพิ่นได้ถามพ่อจ๋านะคะเกี่ยวกับเรื่อง ที่พ่อจ๋าได้โพสต์ลงนั่นแหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละค่ะ พ่อจ๋าเพิ่นก็ได้ให้คำตอบ พิธีกรเพิ่นถามว่าตอบได้เท่าที่ตอบได้ก็แล้วกันคือบ่ให้ชัดเจนอีหยังมากมายนะคะพ่อจ๋าเพิ่นก็เลยเรียกตอบว่า เงินหาย200,000จริงค่ะ เงินที่หายคืออยู่ในกระเป๋าค่ะเงินอยู่ในกระเป๋าคนที่มาขโมยนั่นก็คือหยิบเอาอยู่ในกระเป๋าเลยค่ะทั้งหมดนั้นมี270,000แต่ว่า เขาเอาไปน่ะ200,000ค่ะพี่น้อง200,000เพราะว่าคงจะเป็นเงินค่าจ้าง หมอลำในคืนนั่นแหละค่ะพี่น้อง ใจร้ายจริงๆสำหรับคนที่เอาแล้วเพิ่นก็เลยถามว่าตอนนี้ไปถึงขั้นตอนใดแล้ว บอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ ตอบ ว่าอยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดีค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคนที่ คิดบ่ดีนะคะซื้อกินบ่หมดขดกินบ่นานอีหลีค่ะพี่น้อง คิดได้จังใดแล้วมันบ่แม่นขโมยข้างนอกไหมคะ ถ้าเป็นขโมยข้างนอกก็ยังว่า บ่ได้ เป็นอันนี้ของเจ้าของเป็นความบกพร่องเป็นความสะเพร่าของเจ้าของนี่เป็นคนที่เฮาเลี้ยงมาแล้วคนที่คิดว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้ไหมคะพี่น้องไว้เนื้อเชื่อใจได้ว่าคิดว่าจะบ่กล้าเฮ็ดกับเฮาแต่นี่ กล้าเฮ็ดถึงขนาดนี้ก็ทำเสียใจอยู่เด้เนาะค่ะคนที่เฮาคิดว่าไว้เนื้อเชื่อใจคนที่ว่า เฮาเบิ่งเฮาแยงให้ข้าวให้น้ำกินมาแต่ก็ยังคิดกบฏคิด เหมือนความรู้สึกถูกหักหลังไหมพี่น้อง เจ็บเด้อค่ะความรู้สึกนี่คือเจ็บค่ะจะบอกให้ถ้าเฮาเฮ็ดแบบ ตกหล่นหายก็เสียดายไปธรรมดาก็ แต่ว่า อันนี้มันเหมือนกับว่า ถูกแทงข้างหลังอะ บ่ฮู้สิบรรยายจั่งใดล่ะพี่น้องมันเสียความรู้สึกนะคะแล้วพิธีกรเพิ่นก็บ่ได้ถามอีหยังมากไปกว่านี้หรอกค่ะก็ถามแค่ว่าตอบได้เท่าที่ตอบเพิ่นก็ตอบออกมาว่า เป็นเงินค่าจ้างที่เอาวางไว้ในกระเป๋าแล้วก็ ถูก ขโมยไปค่ะ200,000 บาท โอ้ ก็ภาวนานะคะ ก็อยากให้ได้คืนนั่นล่ะค่ะ เหลือโตน เหลือโตนหัวหน้านกเพิ่น เหลือโตนอีหลี แฮ่งเห็นเพิ่นออกรายการมากับลูกสาว เฮาเห็นก็รู้สึกแบบว่าพ่อลูกแหมพี่น้อง สู้ชีวิต ทำงานงอกๆงอกๆ สู้ชีวิต ก็ยังมีคนมากล้าเฮ็ดแบบนี้แหมพี่น้อง เสียความรู้สึกอีหลี แล้วก็เสียใจแฮง เสียใจที่สุดก็คือเป็นคนในครอบครัวนี่แหละค่ะ คนในครอบครัวหมายถึงคนในทีมหมอลำนั่นล่ะค่ะ ที่เพิ่นว่าพอสิรู้โตอยู่ แล้วถ้ายังคิดได้นะคะ ถ้าคิดได้ก็อยากให้เอาเงินนะคะ มาคืนเพิ่นนะคะ เอามาคืนเพิ่นซะค่ะ อย่าเฮ็ดกันเถาะ อย่างน้อยเพิ่นก็เคยมีพระคุณค่ะ เพิ่นก็เคยมีพระคุณกับเจ้าของ ให้ข้าวให้น้ำกิน ให้ที่พัก ซอยเหลือที่ผ่านมาก็บ่ได้เรียกบุญคุณดอกค่ะ แต่ว่าคนเฮาก็ต้องคิดนำกันจักหน่อยค่ะ มันบ่แม่นเงินน้อยๆค่ะ เงิน 200,000 นี่ บางคนหาทั้งชีวิตเลยยังบ่มีเลยค่ะ เงิน 200,000 นั่นล่ะค่ะ ก็อยากให้คิดนำกัน อยากให้สงสาร มีเมตตาจิตต่อกันนะคะ บ่อยากให้คิดเห็นแก่โตแบบนี้ เพราะว่าเฮาอยู่ในคนกลุ่มใหญ่เนาะค่ะ อยากให้คิดได้กว่านี้ แล้วก็โอกาสก็ยังสิมี เจ้าของก็ต้องเดินหน้าอีกต่อไปบ่ล่ะค่ะ หาเลี้ยงครอบครัวต่อไปบ่ล่ะค่ะ นี่ถ้ามาเฮ็ดแบบนี้มันก็เหมือนตัดอนาคตเจ้าของ ตัดอนาคตเจ้าของ ไปอยู่ไสก็บ่มีคนรับแล้วเด้ค่ะ ถ้าได้ถืกเปิดโปงเปิดซีด เปิดหน้าเปิดตาออกมาว่าเป็นผู้นี้ ไปสมัครงานไสสิได้ล่ะค่ะ คันเจ้ามีนิสัยแบบนี้ นี่ล่ะค่ะ สิ่งที่ตามมานะคะ ก็อยากให้คิดพิจารณานิดนึงก่อนสิเฮ็ดอิหยังลงไปนะคะ บ่อยากให้สิ้นคิดแบบนี้นะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เฮาก็ออกมาแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายกับพ่อจ๋านะคะ ที่เพิ่นได้ไปออกทีวีช่องบันเทิงไทยรัฐช่อง 32 ที่ผ่านมา คือสุดยอดอีหลีค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ